ผ่านไปเลยเฮ้ไปทำพยายามหน่อยเลี้ยวเลย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็สิพาเลาะทงเลาะท่าเลาะหวยเลาะห้องอีกค่ะ สวัสดีค่ะ สิพากันไปสิได้ค่ะ
ไปคว้าเขียดทราย
สบายดีพี่น้อง พาเด็กน้อยเลาะ
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
ห่วย
ไปหาโค
ขัวเขียดซ้ายเบิ่งฝาดเบิ่งกันหน้า
ทรายมาพี่น้องไป ไปหาไปเขียดทรายน้ำกันไปพี่น้องไป
สิมีบ่พูแลบ่เคยไปบ่เคยได้ไปจ้างเถื่อ
ไปลองเบิ่งค่ะบ่ได้ไป ปีนี้พระท่านได้ไปลองเขียดขวดเขียดทราย
หามจับป่าแน่น้อง ทุกชนิดหอยเนี่ย ถ้าคุณยังเป็น คุณต้อง
เขียดน้อยบ่
หาขวดเขียดน้อยแถวห้องพี่น้องเอ้ย ไปดูนำกัน
เดินทางอยู่ใน
ลงในห้วยในห้องน้อย
เด็กโตมาคิดผม
แถวหาดทราย
มีหมาให้
โอ้โหคือมา อันนี้ป้าลุง เห็นแล้วหนึ่งโต
โอเคจ้ะ
ตัวเอก มันเถอะวะอ๋อเป็นละ
หลังพูด เด้เด้
มาแม่
นี่หนึ่งตัว
ก้นกระดุยอยู่
เอาจับไปแม่สิไป
เขียดเข่าเบ้าพี่น้องเขียด เขียดทราย หรือบางคนเขาก็เอิ้นว่าเขียดเข่าเบ้า
แปดเขียดทราย
มันอาจสิมีมาหลายบ่บุ เฮ้อบอกว่าได้หมงละโตดีนะ
มันยังเปียกเลย
มันยังชุ่มแหงบ่วะ ยังแค่นี้
น้อย
เบายัง
เบาจีน
อืม
แม่ไหม
เย็น
สองโต
เนี่ยโอ้ย
แม่นบ่
โอ้
มาทันหอดหม่งมันมันมันอยู่เป็นหม่งได้ คันมีมันมันกระชิลายโหลดอันนี้มันดินทรายมันหน่อยเลย
ไม่น่าไป
ทดสอบนี่หนึ่งโต
อืม
<laughs> โอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่
นี่ค่ะ โมเมน
ต้องไปหาหม่งทรายหลายๆกว่านี้อันนี้ทรายมันน้อย
ได้ยินระหว่าง
อืมยับขึ้นเบิ้งมังเทิงก่อนเนาะ ท่านโมมีจังกลับลงมา ขึ้นเบิ้งแถววังน้ำคำเด็กเจ้า
มันสิเสียง
เด้
เด่น
ได้ไหม
มันบอกเขาควัดเอง
เอก
เอาก็คั่วไปเลยแม่ผู้หันหน้ามาใช่แม่นี่ไปเด็กแต่ไปคำลานั่น
ยิงไม่
อ๋อนะ
ไปงานก่อนเห็ดคือแม่พาเห็ดนี่นั่นนี่นะไม่มีหรอกไปเด้อไปสู้
ดีเลย มันบ่เป็นขีดทรายเลย
อืม
อ้วนวะ
อ้วน อ้วนเคย
มันขึ้นมากินได้นะเลยเนาะมันอยู่ดินทรายนะ
มันบกขึ้นแล้วลูกมันเข่าง่ายแล้ว
ตะกี้มันอยู่
มันจำศีล
อืมจำชินนะ เห็นบ่เจ็บเห็นบ่เด้พวก
เจ็บปีมัน
ป้าจนตาย
อืม อีเดียเผ็ดกับ
อ๋อ
เชียร์เถอะ
มัน
เตรียมตัวถือ
ตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่
เอ้ากันมันคือบางสาย
เอา
แต่ทั้ง
ไปเอาไม่บ่อย
เจ็ดปีนี่มันจะถึงน้ำมัน
ปีหน้า
ฝนตกเลย
โต๊ะเหรอ เตรียมไปตึกเพิ่น
เบิ่งหันเบิ่ง มันอยู่วางประเจ็บนะพระเจ้า
เดี๋ยวให้อีนะ โมเมน
มันอยู่เลิก
มันกระบุก บัวอยู่
มีหางกล้ามดี
แน่
แม่ไปเลยเขียนน้อย
ให้มันเต้นแล้วไหมนะ
น้อย
บัวก็ได้ไม่เขียนน้อย
เขียนน้อยไม่ไงเขีย
เบิดเลย
มันเลยบอก
เจียมันมันกรอบ
มันถือมันเนาะมันเป็นแบบนั้นเนาะ
เดียว
เจียมแบนๆ
เห็นอยู่
จังสี่แล้วพี่น้องเลย ไปเก้าสุปีไปหาได้อยู่ได้
อ้าวคือบ่มีบ่
ดินใจมันบัวหาอยู่ประจักแถวนี้
มันบ่แม่นดีใช้ผง
ที่เก้าวางน้ำคำดูหลาย
นี่แหละเราจะไปเบิ่งเลย
บ้านมันจะทำ
ไปเบิ่ง
น้ำมือ
ที่เก้า หัวไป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 
ที่ทำ
แบบนี้คือบ่มีขานั่นมีแต่ตัวน้อยๆนะ
เฮ้ย
บ่มี
เป็นตามีผู้ ผู้ครับ อย่าไปบอกนั่นสิ อะไรยังเป็นตามีอีกแหละ น่ะ อ้าวลงเลย คนอื่นก็ได้เกียรติ การหาครับ
นิวซีแลนด์
ไปใช้ไว้แท้
นี่นะ เอามือเอามือคว้าเอามือคว้า
มือกว่า
ไป ว่าเพื่อ
เอามือคว้าดินี่ฮ่าดิสิเอามือคว้ากะ
วัดเอาเนี่ยมันเป็นปุ้ยนะเนี่ยมีหรือประจันนี่
มีอะไรมือคว้ากะ
มือคู่เอาครับ
มึงเอามือคว้า หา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  หา อย่าหายใจแห้งอย่าสิตื่น การหายใจไปเลยดีกว่า
เอาครัวครัวเบิ้งกับพี่รับมาวันอ้าวยัง
อย่าพาจะหายใจแห้ง นั่น
เห็นเนาะ
กินเขียนเลือดอยู่ ทำละอะไรได้เลย แล้วมือพอดี
มันอยู่น้ำมันได้เดือน
นี่
โอลี่นิวซีแลนด์
เจ็ด ตัวบรินะครับมันกระตก เหมือนมึงเออ เห็นแล้ว เอามือควายไหนตัวหนึ่ง
นี่ มาคุยเลยตัวนึงไม่ได้มีอะไรสิเจ้าเอ้ย
ได้ เออมี
ว่าแม่น
แม่น หักปืบ
เออ ไปตามีกับบ่มีเนาะพี่น้องเอ้ย ไปตาล้วนกับบ่มี
นี่นี่ นี่เด้นี่ตัวเห็นอยู่ บ่คือบ่คือ
เออ ไม่ทำละ ผมเอาอยู่กันนี่ อยู่น้ำมันได้เลย
อยู่ในตัวครัวดิ
อืม เออ เออเด้เห็นอีแล้ว
นี่นะ
อาก้อย มันอยู่ในป่านี่บ่ นั่น
อ้าตัวใหญ่แอะวะ เอาขึ้นกันเลย
เอาแม่เอาแม่
เงียบใช้ตีนเลย เงียบใช้ตีน
เรียกเลย
อะไรเลยเออเออ
โอ้เขียนเงี้ยใส่มือปลาปึ้งโลด
อืม
นั่นนั่น
เก็บตัวน้อย
น่าจะเอาโลด
เก็บตัวเจ๊
ของดีนี่
อ่ะอันนี้แล้วแห้งก็ได้เนาะเนาะ
หายอ่ะ
โนแค่ขนาดนั้น
อืม
มันมัน เออบอย
มันเนี่ย
คือว่ามัน
มันบ่แม่นมันเป็นมัน
เออ
เขียด
เป็นว่า
ขนม
แหงดี
คือขนาด
ผู้ใดเป็นบ้าแหง
อ้าว สอนอาจารย์น่ะ
ตั้งมันเป็นบ้าแหงอะไร
ก็อาจารย์
อาจารย์
เอาพี่เอามีขนมนี่
เออพี่มันอยู่วังนี้ได้เกียรตินี่เอ้า
ขนม
โอ้
มันเป็นบ้า
ว้าเสียงอีกแล้ว
นั่นนั่นนั่นไปเลย
นั่น
มันอยู่ในโคกเด้อ
มัน
เออมันอยู่ในกระลามเนาะฮะไปหาจมูกแปะเนาะ
เป็นบ่ห้อง นี่นี่นี่ มันก็แล้วสิเป็นบ้า ก็บอกคือกันเนาะ มันก็แล้วสิเป็นบ้า
หืบูละบัดนี้
เออคำพานเห็นแล้วบัดนี้
หัวไปไหมอ่ะอะไรล่ะ
ถ้ามันอยู่หมองหกบูเลย
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
นั่นน้ำ
แน่หาย นี่ไงฮะ
ตักมันเป็นเบอ
เนี่ยหายแล้วหายยังว่าอีก
นั่นไปแล้วเออ
โอ้ย
ไปลีนั่น
ได้ของหมออยู่ตัวละ
เอาอุ้ยเอาไปมูอุ้ย
อ้วนอ้วนอ่ะ
กองด้วยสุกรนี่นะมัน
นั่น
ตรงก็ เวนตรงเขียด
โอ้โห
แต่มันเป็นบ่าเนาะ เขียดก็ได้ไปอยู่ในป่า
ไปอยู่ในป่าแป้นกันบ่ออกแป้นก็บ่ออกได้
แป้งอ้อ
ตังมันเห็นบ่
แน่ คำพานสางใส่รีบคือว่าเห็นค่ะ
มาน้องพี่
เฮ้
นี่นะ
แม่คำพาน
โอ้ยาได้บ่เห็นหน่อยคูบทางบิดบ่ ตรงตรง ตรงตรง
ตรงเขียด
โอ้ อาโก้ ตั้งอยู่ไกลตัวนายพุงมันพอ
เฮ้ยหมองนี้ได้เป็นชีพแล้วเด้อหมองนี้นั่นเด้อ เริ่มยับลงไปลงไปมันก็แห้งไปแห้งไปแล้วบัดนี้
ป่าเลยดิเปลี่ยนมันเป็นยังไง
เนาะหำเนาะ ว่ามัน
เย็นนะลูกเว้ย
ปัดใช้มือเลยได้ฟิกซี่
แล้วก็ถึงตะลุ่มนี่นี่เสียบให้นี่ป้าเลือดเต็มตัว
เขียบเลือดเป็นตัว
เสียงมันเลือดแล้ว นี่มันเลือด
นั่นทำละน้อยแค่นี้
เอาฟิกซี่เอา ใช้มือเลยบัดนี้
นี่
ดินอ่อนเขาแห้งเห็ดผง
แน่ได้แล้ว
อืม
อู้พี่
ตัวใหญ่นี่นี่
อืม
เบิร์ดของกูนะ
ไอ้บอยยังไม่ได้น้ำมูเลยสู้
รู้ได้แล้ว
อืม
แน่มันดี กดไม่ได้แล้วกัน
เฮ็ดดีๆลูกหลา อ้ามกี่ดินกี่ดิน
ถึงแล้วถึงแล้ว นี่
อืมเรียกโตแล้วอุ้ย
อ่ะโก้ มันก็โบกเลยกว่าซื้อนะสีดำ
มันทรายแห้งเนี่ยมันก็เริ่มมีแน่เลย
อ่ะ
เข้าไปเรื่อย
เอาคำลาคามึงเออ
นี่โตบักใหญ่นะ บอส แม่
ใจ
แม่
อยากบอกว่าจมน้ำนะ
ไปใช้บอลหลอดได้ซื้อเลย
บ่ได้ซ้ำ
ได้ ได้เลยชิวๆ
โอ้ โตบักใหญ่หนึ่ง
ตัวเอ
ไงอ๋ออ๋อ
อ่ะควัดอ่ะ
เห็นเห็นมาเนี่ย
อย่าเฮ็ดนะนั้น
โอ้ดึงเอาไหมอ๋อ เออบ่แม่นเนาะบ่แม่น
น้องไหม
วัดมาอะไรนะ
เข้าใจเฮ็ดนี่ล่ะลูก
เออเข้าใจแล้ว
ควัดขึ้นไปมันห้อนอ้ายพวก
อืม
นั่น
เดี๋ยวนี้อ่ะบักบิ๊ก คือภาษาห้อง
หา หาแยกแต่ของหมู่บ่
เอาไปอ้างปลาลุงดูนะ อ้างปลาลุง
เออไปจับ
นี่ เข้าปาก
<laughs> โทษน้ำลายตึกหนาวอ้วนจะ <laughs>
เยี่ยวปาก
น้ำลายตึกหนาวอ้วนจะเด้อ
เยี่ยวเกียดแล้วบ่ถือปากเพิ่นเลย
เนี่ยเดี๋ยวอยู่กับสู้เลย
อ่ะ เออเสี่ยวกับหัวเจ้าเจ้า
เข้าปาก
ต้มน้ำลายสิหนาเสียปุดหรือเปล่า
ขอโทษเสี่ยวนะแม่ ขอโทษเด้อบ่ได้ตั้งใจวันนี้
ขอโทษเธอตั้งใจ
โอ้มีเสี่ยวแล้วก็ได้
เสี่ยวกะ
เออแล้วกัน
เสี่ยวน้องบิ๊กแล้วนะ อยู่ห้องอยู่ห้องเดียวกันบ่เดี๋ยวนี้นะ ไปอยู่ห้องไหน
มหนึ่ง
ปห้ามหนึ่ง
เที่ยวเข้าไป
เอาไปเสียบ่คืออยู่ห้องปห้า
ไม่เด็กฝาก
ปีนะก็เอามหนึ่ง
ปีนึงเลย เที่ยวนั้นตอนนั้นแม่เอาน้องบิ๊กไปฝากมัน พ่อแม่บ่ท่านเอาไปฝากเลย
บ้าไปพาพร้อมกันเอาไปผ่าเขาอยู่ของปหนึ่ง
บ่ไปมึงไปเข้าห้องเหมือนบ้านอาคำผู้ก้อนแล้ว
เขาไปข่าวบรรณคำเครื่องปี
แล้วเป็นไรมึงก็ลงมามึงก็อยู่ปหนึ่งแล้วก็ชื่อพอดีไปฝากเลย
แม่ไปฝากอนุบาลที่บ้านนคำเลย
จงบิ๊กจงหมดปหนึ่งถึงจงฝาก
เขาก่อนปีนึงเลยที่จริงนั้นเกิดพร้อมกัน
ไปกับเขาของปหนึ่งแล้วไปผ่าให้เครื่องปีเลย
นักบิ๊กนะบิ๊กบิ๊กที่ไปก่อนปีนึงไปเฮียน แต่น้ำหนาปีนึงอยู่นั่นนี่แหละเหรอ
พี่มาทางพี่เบิดแล้วบ่ทางน่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปลุย
อยู่นี่
ไปไปไปพอบ้างไหม
มงละกรรมก็เอามันห่วยน้อยให้พี่น้องเอ้ย
แค่นั้นเลย
โอ้นี่นี่กะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
นี่มาบอกไหม
ไหนเลย
นี่มาบอกแล้วมันมาบอก
โอ้ เล่น
ยัง กระโพดกระโพดอะไรได้
มีอยู่บ่บ่ได้ตัวเดียวนั่นบ่จัก
เดี๋ยวเอานี่แหละ
อุตส่าห์ทักใจกว่า
ตั้งใจแค่แน่ พอเห็นตัวเดียวนะ
พอดีก่อนมัวเขาเห็น วัดนั้นนี่มันไม่เห็น
วัดเอาอีหลีรอบ่เห็นบ่
เฮเลนบอสมานี่
ไว้มาละดูนี่
นี่
มา
อาโก อาโกกูถือเอง
ช่วย ดูนะ โอมากาเสะ
โคนครเลย
เดี๋ยวโอมากาเสะ
กูจะไปไหน รถดุดมาบ่
จังหวัดจังหวัดทำมา
น้อง
ไอ้โจ้งงง
มาแล้ว
ลาเด้อ ลาเด้อ คือแนวเงียนะ เห็นรถโจกนะ รถเดือดรถเดือดบอก เป็นขนาดเป็นกันนี่แหละ
พี่เบิ้ง
แต่มีอยู่บ่มีนะบ่
อ๋อ
ดินมันซุ่มไว้ดินมันฟูอยู่เออเจาะเท่านั้นแหละ
มีหมูซ้ำ
คือสิมีหากมีได้ปะ ไปเมื่อนะไปพอละ บ่ได้กับเมื่อปะ
เฮชะ
แม่มาเป็นไงพี่สอบอ่ะ มานั่ง
ไปไปเมื่อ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 
ไปไปไป
มาแล้วบ่
เมื่อแล้วบ่ได้กับเมื่อแล้วมัน เจ็บขาแล้ว
เมื่อลีนี่
พี่น้องเออพี่น้องขาคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เลยด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบนะนี่ด้วยจ้า
จ้า มามื้อนี้
สวัสดีค่ะ
จ้าสบายดี
ป่าลง
ป้าลุง
ไป
ช่างมันเถอะ
ได้ได้ได้อยู่ปะโอ้ยได้หน่อยนึงพี่น้องเอ้ยพอได้
น้อยๆนึงพี่น้อง
พอได้แกงมกใส่ไผ่พักบัวค่ะไป
ในมกใส่ใบพัก ค่ะ
ไปแล้วค่ะ